สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับนะมาอยู่รุ่นกินบ่เสียนะครับนะฮะหรือพระปิดตาที่ยอดนิยมและมาแรงที่สุดณเวลานี้พี่นะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ครับแรงมากร้อนแรงจริงๆครับนะฮะวันนี้นะครับนะผมจับมาได้นะครับนะ6องค์พี่นะครับก็คัดจะสวยมาให้พี่น้องนะครับแต่เขาขายพร้อมกรอบนะครับเขาขายพร้อมกรอบนะครับอย่างน้อยก็อ่ะเอามาพี่นะครับนะฮะสำหรับคนที่ ต้องการที่ไปบูชาจริงพี่นะฮะที่พอสู้ราคาได้นะครับเพราะรุ่นนี้ก็แรงอยู่แล้วพี่นะครับณตอนนี้หาไม่ได้อยู่แล้วพี่นะฮะส่ง400-500เนี่ยหาไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ทีเด็ดเลยนะครับนะปิดตากินบ่เสียนะครับ ก็เป็นหนึ่งรุ่นพี่นะฮะที่ได้รับกระแสยอดนิยมนะฮะที่พุทธาภิเษกที่วัดพระธาตุมึนหินนะฮะที่วัดที่หลวงปู่มหาศิลานะฮะที่เป็นเจ้าภาพอยู่แล้วพี่นะครับณเวลานี้ก็ ถือว่าที่สุดแล้วพี่นะฮะร้อนแรงที่สุดณเวลานี้นะครับนะฮะวันนี้ก็ผมได้มาเพียงแค่6องค์เท่านั้นนะครับพี่นะฮะได้มาน้อยมากนะครับก็อยากให้พี่น้องนะครับนะฮะที่สนใจและชอบบูชาจริงก็มาลองดูครับนะฮะชอบถูกใจรายการไหนครับสามารถปิดเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ ต้นทุนวันนี้ก็มาแพงอยู่แล้วพี่นะฮะก็มาตกรวมกรอบด้วยก็ตก องค์ละ600-700แล้วครับนะฮะก็น้องขอนะฮะวันนี้น้องขอแค่องค์ละ900บาทนะครับน้องขอองค์ละ900บาทนะฮะขอที่พี่ๆรับได้แล้วกันนะครับนะน้องขอองค์ละ900บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่1กันเลยครับรายการที่1นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อศิลาแลงนะครับนะฮะเป็นเนื้อศิลาแลงนะครับนี่ครับ มีกล่องนะฮะพร้อมกล่องทุกองค์นะฮะการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ นี่ครับเลขโค้ดเบอร์802นะครับเลขโค้ดเบอร์802นะครับนี่ เนื้อศิลาแรงนะครับพี่นะครับพร้อมกรอบใช้งานครับองค์ละ900บาทนะครับอันนี้รายการที่1นะครับพี่นะฮะรายการที่1นะครับนี่ฮะองค์นี้องค์ที่1นะครับนะฮะ นี่ครับ นี่ครับพี่ดูเลขโค้ดนะครับ เลขโค้ดเบอร์802นะครับนะฮะพี่ลองดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนลองปิดเข้ามาได้พี่นะฮะด้านหลังนี้ครับนะคนที่พี่ที่เข้ามาใหม่นะครับด้านหลังนี้ครับเป็นรุ่น เป็นหลวงปู่ได้เขียนแม่ตาเขียนให้พี่นะครับ โอ้โหรุ่นนี้บอกเลยร้อนแรงมากพี่นะครับ หนึ่งลังนี้ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง1ชั่วโมงพี่นะครับหมดเลยตั้งแต่วันแรกแล้วพี่รุ่นนี้ นะครับ นี่ครับองค์ที่1นะพี่ขายนะครับเป็นเนื้อศิลาแรงนะครับต่อมาเป็นองค์ที่2ครับนะให้ไปดูทีละเนื้อนะพี่นะ ต่อมาเป็นเนื้อผงธูป108วัดนะครับ นี่ฮะเนื้อผงธูป108วัดนะพี่ นี่ครับ โอ้รายการนี้คุกจีวรด้วยนะฮะรายการนี้คุกจีวรด้วยนะครับนี่ครับคุกจีวรด้วยนะครับถ้าคุกจีวรนี่นะฮะส่วนมากจะเซอร์ไพรส์และแพงกว่านะพี่ คุกจีวรเซอร์ไพรส์และแพงกว่านะครับ ถ้าองค์ไหนคุกจีวรผมขอ 1,000 บาทนะพี่นะฮะ นี่ฮะ ผมขออีก100พี่นะคุกจีวรนะฮะนี่พี่ นี่ครับ คุกจีวรนะพี่นะฮะจะเป็นวงเล็บนะครับวงเล็บเขียนว่าคุกลุ้นจีวรพี่นะฮะคุกลุ้นจีวรนะครับไม่ได้มีทุกองค์พี่ นี่ฮะ นะครับองค์ไหนมีจีวรขอ 1,000 บาทนะพี่ ลองเลือกดูครับนะฮะอันนี้ร้อยผงทูบ108วัดนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3ครับนะฮะเป็นเนื้อใบลานนะฮะอันนี้ไม่มีจีวรพี่นี่ฮะเลขค้นเบอร์1136นะครับสำหรับพี่ๆยังไม่มีนะครับนะฮะรีบบูชาเลยพี่นะฮะผมเชื่อได้เลยว่าไวใครไวใครได้พี่ นะฮะใครไวใครได้นะครับนะแต่ต้องขายพร้อมกรอบนะพี่นะฮะเพราะเขาก็ ขายพร้อมกรอบมาให้ผมแล้วก็มาแบ่งปันให้พี่น้องอีกทีนึงครับ เพราะตัวนี้หายากมากพี่ นะฮะหายากมากพี่นี่ฮะ นี่เนื้อใบลานนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับพี่นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์1136นะครับอันนี้รายการที่3นะครับ มีมา6องค์เองนะพี่นะฮะหมดแล้วหมดเลยพี่ <coughs> ต่อไปครับเป็นรายการที่4ครับ รายการที่4นะฮะรายการนี้ 1,000 บาท รายการนี้มีจีวรนะครับคุกจีวร รายการนี้ 1,000 บาทนะครับพี่ นี่ฮะ 1,000 บาทนะครับ เลขค้นเบอร์248นะครับเลขค้นเบอร์248นี่ โอ้องค์นี้ก็สวยนะ องค์นี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับ <coughs> เนี่ยองค์นี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับ นี่ฮะ คุกจีวรนะครับ 1,000 บาท เป็นเนื้อนิยมอีกหนึ่งเนื้อเลยครับเนื้อจินดามณีพี่ โอ้ยสวยจริงนะครับรายการนี้สวยจริงพี่นะฮะรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5นะครับมีพี่ๆจองมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อเกสร เลขโค้ด391ครับมีพี่ๆจองไปแล้วนะครับองค์นี้800 บาทองค์นี้900 บาทนะครับ นี่ฮะถ้าไม่มีจีวรนะครับ900 บาทแต่มีจีวร 1,000 พอ 1,000 พอพี่เพราะเป็นการเซอร์ไพรส์เนาะจีวร นี่ฮะพี่ๆจองไปแล้วมีคนจองแล้วองค์นี้สวยจริงนะครับเนียนกิ๊บเลยพี่นะฮะมวลสารแน่นๆเลยพี่นี่ฮะเกสรนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์391พี่นะฮะ มีพี่จากน่าจะลง ที่สุรินทร์หรืออะไรที่อย่างจองมาแล้วพี่นะ เดี๋ยวจัดส่งให้พี่นะวันนี้ สวยๆพี่เนื้อเกสรนะครับ เนื้อเกสรนะฮะสวยๆพี่รายการที่5ครับ มาพี่นะฮะรายการสุดท้ายพี่นี่รายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้ายท้ายสุดครับ นี่ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อเลขโค้ดเบอร์155ครับ เลขโค้ดเบอร์155นะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับ108วัดนะครับ นี่ครับองค์นี้ก็สวยนะครับนี่ฮะองค์นี้สวยนะครับ องค์นี้ไม่มีจีวรพี่นะฮะ900 บาทนะครับองค์นี้ไม่มีจีวร900 บาทพี่โอ้โหพี่ดูความสวยเฮ้ยสวยจริงนะ นี่ฮะสวยจริงนี่ เนี่ยออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับเนี่ยวัดที่เจ้าวาดปู่เป็นเจ้าวาดนะครับองค์นี้สวยนูนมากเลยนะฮะ โอ้โหสวยจริง เฮ้ยใช้ได้เลยพี่นะฮะ สวยเลยนะ900 บาทนะพี่นะฮะวันนี้มีมาแค่6 องค์นะพี่นะฮะใครไวใครได้จริงๆพี่นะฮะใครไวใครได้นะครับนะ สำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องประมาณนี้นะพี่นะฮะชอบถูกใจกันเนี่ยปิดเข้ามาได้เลยนะครับนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากๆครับ